เฮ็ดแนวกินสวยก่อนครับนี่ หมกเห็ด ฝนตกใหม่ เห็ดขอนขาวเกิดใหม่ครับ โอ้ ครับ มา อยู่หน้า เนี่ย ผักอีตู่ อีตู่ พริกดิบ พริกแห้ง อ่ะ มา ปรุง โอ้ ตะไคร้ใส่เป็นเปาะเป็นเปาะครับ มา เปาะเป็นเปาะ ปลาร้าก่อนนี่ ปลาร้า ปลาร้า ชูด ปลา ชูด รสดี ชูรส พอ ขยำจักหน่อย โอ้ หอมแล้วพี่น้อง หอมแล้ว ใบตองกรุง ใบอ่อน หอมคัก ใบตองกล้วยก็สิปลูก ก็เลยบ่ทันอยากบายเพิ่น เอาใบตองกรุงก็หอมดีแล้วล่ะ มา ไป หมกเห็ดขอนขาว หมกเห็ดขอนขาว หมกเห็ดขอนขาวครับ เบ้ย หน้าตา หน้าตา มา พี่น้องมาคุยนำกัน โอ้ แซ่บแท้ แท้ โอ้ โอ้ โอ้ย